ถ้าคุณเป็นเจ้าของโครงการ consult ทางด้าน WELL สถาปนิก วิศวกร หรือเป็นผู้บริหารอาคาร ก่อนลงมือทำโครงการ คุณจะต้องเข้าใจปัญหาทั้งหมดซะก่อน มีปัญหาของงานวิศวกรรมอยู่ ห้า เรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐาน WELL
ปัญหาคุณภาพน้ำในอาคารนะคะ ตามมาตรฐาน WELL กำหนดนะคะ ก็จะมีเรื่องของเอ่อกายภาพนะคะ ที่เรามองเห็นได้ก็ในเรื่องของความขุ่นความใสในน้ำนะคะ เรื่องเอ่อชีววิทยาก็คือเรื่องเชื้อแบคทีเรีย เชื้ออีโคไลหรือว่าจะเป็นจุลชีพที่อยู่ในน้ำ ทางด้านเคมีนะคะ ก็จะมีพวกโลหะหนัก แล้วก็พวกสารกำจัดศัตรูพืชที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำนะคะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบในมาตรฐานของการวัดค่าพารามิเตอร์ของน้ำนะคะ
ปัญหาเรื่องคุณภาพอากาศมีตั้งแต่ปัญหาขั้นพื้นฐานอันได้แก่เรื่องของการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่ต้องเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งพื้นที่ในอาคาร และปัญหาความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งยังต้องคำนึงถึงปัญหาส่วนบุคคลที่รับรู้ความรู้สึกร้อนหนาวไม่เท่ากันของแต่ละบุคคลด้วย
ปัญหาเรื่องคุณภาพแสงที่มาตรฐาน WELL ให้ความสำคัญ เริ่มตั้งแต่ปัญหาการเข้าถึงแสงธรรมชาติในอาคาร ปัญหาการใช้แสงประดิษฐ์ที่มีความผิดเพี้ยนจากแสงธรรมชาติมากจนเกินไป ปัญหาการใช้แสงที่ไม่เพียงพอในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งยังเน้นปัญหาแสงจ้า ปัญหาการใช้แสงสว่างที่ไม่สอดคล้องในแต่ละพื้นที่ อีกทั้งยังรวมถึงปัญหาของหลอดไฟที่ไม่ได้มาตรฐานอีกด้วย
ปัญหาเรื่องเสียงมีหลายด้านนะครับ อย่างเช่นปัญหาเสียงรบกวนจากภายนอกอาคาร หรือปัญหาที่เสียงรบกวนเกิดจากการทำกิจกรรมภายในอาคารกวนกันระหว่างห้องต่างๆ หรือเสียงกระแทกที่เกิดขึ้นจากพื้นชั้นบนทะลุเพดานลงมาสู่พื้นชั้นล่าง นอกจากนี้ยังมีเรื่องเสียงสะท้อนที่ทำให้ความชัดเจนในการพูดหรือว่าการได้ยินของเสียงตกลงไป หรือเสียงที่ได้ยินในบริเวณต่างๆภายในอาคารได้ยินชัดเจนไม่เท่ากันเป็นต้น
ปัญหาเรื่องคุณภาพอากาศมีในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ ปัญหาเรื่องการปนเปื้อนของ inorganics ต่างๆ เช่นพวกคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซโอโซน หรือก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ หรือปัญหาของก๊าซอินทรีย์ เช่นพวก วี โอ ซี ต่างๆ นะครับ การปล่อยให้ก๊าซเหล่านี้สะสมอยู่ภายในอาคารโดยไม่มีการควบคุม ถือว่าเป็นภัยที่ร้ายแรงมาก
ค่ะผู้เรียนก็จะสามารถเข้าใจในมาตรฐานของน้ำที่เป็นข้อกำหนดของมาตรฐาน WELL ได้ค่ะ
ผู้เรียนจะเข้าใจปัญหาของระบบปรับอากาศทั้งในเรื่องของอุณหภูมิและความชื้น และปัญหาของคุณภาพอากาศที่เกิดขึ้นในกรณีต่างๆได้
ผู้เรียนจะเข้าใจปัญหาเรื่องคุณภาพแสงในแง่มุมต่างๆ มิใช่เพียงปัญหาปริมาณแสง ที่เป็นเรื่องทั่วไป แต่ยังจะเข้าใจ ปัญหาคุณภาพแสงในหลายมิติอีกด้วย
ผู้เรียนจะเข้าใจปัญหาเรื่องคุณภาพเสียงทำให้สามารถจัดการป้องกันปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ ระดับการออกแบบของโครงการ
Mini Workshop Engineering Behind WELL นี้จะช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกคุณได้
นี่คือครั้งแรกที่จัดให้ครบในที่เดียวครับ
EEC Academy และ Facility Republic จริงจังมากในคอร์สนี้ห้ามพลาดนะครับ